สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เรามากับสัญญาณปิดช่วงเช้าของ SET ลบอยู่ ห้าจุดหนึ่ง จุดครับ ห้าจุดห้าหนึ่ง จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกสาม จุดนะครับ ซึ่ง SET นั้นก็ดูเหมือนว่าจะ sideway down ลงมานะครับ ก่อนอื่นไปไล่ราคาดูก่อนนะครับว่ามี ราคาอะไรกันบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู SET แล้วก็จะไปดู most active volume top ไฟว์ นะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ บวกอยู่ สองจุดหกหก ซึ่ง อยู่ที่ สี่ ร้อยห้าสิบสามจุดสามหก จุดนะครับ เอ็ม เอ ไอ นะครับ ราคาทองคำก็ sideway ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ออนต่อดอลลาร์นะครับ ค่าน้ำมันก็ย่อตัวลงไปนิดนิดหน่อยนะครับ Brent Spot อยู่ที่ เก้าสิบสองจุดเก้าหนึ่ง บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด จุดห้าเจ็ด บาร์เรลต่อดอลลาร์ ส่วนค่าเงินบาทก็ยังคงทรงๆตัวนะครับ อยู่ที่ สามสิบหกจุดหกศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ค่าเงินเยนก็เท่ากันนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า เยนต่อดอลลาร์นะครับ เราจะไปดู จังหวะของ ของ Top Most Active นะครับ แต่ว่าก่อนในก่อนที่เราจะไปดู Most Active เราก็จะไปดู SET กันก่อนนะครับ ไปดู SET ว่าจังหวะ SET นั้นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราจะ วางตัวหรือทำตัวยังไงกับการ ย่อตัวลงไปนะครับของ SET นะครับ จะเห็นว่า SET เป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับ ก็มันก็เป็นไปตาม curve หรือว่า life cycle ของราคานะครับ ก็ ขออนุญาตยืนยันราคาก่อนนะครับว่า หลังจากที่เขาลงต่ำสุดเนี่ย ในการเคลื่อนที่ของราคานะครับเขาต่ำสุดเนี่ยเขาก็ต้องขึ้นไปที่จุดสูงสุด เมื่อขึ้นไปที่จุดสูงสุดเสร็จเขาก็ต้องลงมาที่จุดต่ำสุดเสร็จ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามอย่างที่เราคาดการณ์นะครับ ซึ่งถ้าดูดีๆนะครับมันเป็นไปอย่างที่เรา ชี้ให้เห็นนะครับว่าการขึ้นลงของราคาเนี่ย มันอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดต่ำสุดนะครับ แล้วถ้ามีเส้นสองร้อยวันอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะชนแล้วมันก็จะย่อตัวลงมาอีกรอบ แล้วมันก็จะพุ่งกลับขึ้นไปชนอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งการเคลื่อนที่ของราคานี่นะครับ ตอนนี้เราก็เหมือนดูเหมือนว่าจะยืนยัน ราคาเขาลงมาที่ต่ำสุดคือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาต่ำสุดที่เขาจะลงมาได้ที่สุด ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณเท่านี้ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ทีนี้ จังหวะนี้ก็คือเขาจะต้องดีดกลับขึ้นไปนะครับ จะวันพรุ่งนี้จะต้องมีบวกนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ เพราะฉะนั้นบวกยาก วันศุกร์ส่วนใหญ่เขาจะขายเพื่อถือเงินสดกันนะครับ พรุ่งนี้ ถ้าเกิดเขาเป็นแท่งเทียนสีเขียว ก็แสดงว่ามันจะมันจะเป็นจังหวะ rebound กลับขึ้นไปอย่างแข็งแกร่งนะครับ จะกลับไปนะครับ แต่ถ้าเป็นยังคงสีแดงแล้วก็ย่อต่อ ก็ SET ก็จะลงยาวแล้วก็มันจะ sideway ทีนี้ มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ คือ มันจะลงหนักกว่าเดิม มันจะลงไปมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ อันนี้ขออนุญาต บอกล่วงหน้าก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่นักทุนทำก็คือต้อง ลดพอร์ต ต้อง rebalance พอร์ต ลดราคาหมายว่าตอนนี้ราคาหุ้นต่างๆ มันกำลังจะลงไป เพราะฉะนั้นหลายๆตัวของราคาหุ้นต้องขายออกนะครับ ตอนนี้ท่านต้องขายออกก่อน จริงๆมันต้องเริ่มขายตั้งแต่ตั้งจังหวะแถวๆนี้นะครับ เริ่มขายเด้งเด้งซื้อ อ่าเด้งเด้งถือต่อแล้วก็ขายเราย่อลงมาก็ อ่ารอซื้อตอนที่มันช้อนตอนที่มันดีดกลับขึ้นไปตอนนี้แต่ตอนนี้จังหวะของมันยังคงลงนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ ยืนยันด้วย เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลง อาร์ เอส ไอ ชี้ลง อาร์ เอส ไอ ต้องลงไปที่ ยี่สิบ นะครับมันถึงจะเด้ง เพราะฉะนั้นถ้าดูจากการลงสองของสองตัวนี้ก็ บ่งบอกว่า ในวันพรุ่งนี้ราคามันยังคงจะไม่ดีดกลับคืนขึ้นขึ้นมานะครับ ราคามันคงจะลงต่อไปเพื่อ อาร์ เอส ไอ จะต้องลงไปที่ ยี่สิบ อ่าเห็นได้จาก volume นะครับ volume ก็ยังคงเป็นสีแดง เป็น volume ขายสัดส่วนใหญ่นะครับ วันนี้มี volume ทั้งสิ้น เจ็ดจุดสี่ศูนย์ billion นะครับ billion นะครับ ตัว B นะครับ billion นะครับ แต่ว่าสถานการณ์ของ เอ ดี เอ็กซ์ ยังคงดีอยู่ แต่ว่า ยังอยู่ต่ำกว่า ดี เอ ลบนะครับ ยังต่ำกว่า ดี เอ ลบนะครับ สามตัวของอ่าสัญญาณของ เอ ดี เอ็กซ์ นี่ ดี เอ ลบดันสูงกว่าทุกทุกตัว ดันสูงกว่า ดี เอ บวก ดันสูงกว่า เอ ดี เอ็กซ์ แสดงว่ามันยังคงจะต้องลงต่อนะครับ ถ้ามันยังคงลงต่อ มันหนักนะครับ แบบนี้ก็คือว่า มันจะลงต่ำไปต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดนะครับ โอกาสจะลงมีสูง จาก indicator ทุกตัวที่บอกมานะครับ เรา ดูจาก indicator นะครับ เรา indicator มันยังคงบอกว่ามันยังคงจะลงต่อ และมันยังคงชี้ลงนะครับสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ Volume นะครับ ทุกตัวชี้ลงหมดเลย แล้วก็ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ มันยังคงเป็นขาลงทำไมมันยังต้องลงอย่างนั้น และทำไม ทำไมเมื่อไหร่มันจะดีดกลับขึ้นมาก็เมื่อ ที่ MACD ชี้พกกลับขึ้นมา มันถึงจะเป็นขาขึ้น แต่ตอนนี้เป็นขาลง แล้วก็ ยืนยันจาก เอ ดี เอ็กซ์ มีค่าน้อยกว่า ดี ไอ ลบนะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะแบบนี้เราก็ยืนยันได้อย่างเดียวว่ามันยังคงลงต่อ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ต้องขายต่อนะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ ต้องลดพอร์ต เพื่อดูแลพอร์ตของตนเองนะครับ เพื่อปรับสภาพพอร์ตของตนเอง มาดูกันนะครับ Most Active Volume บ่งบอกสภาวะของตลาด ความนิยมของ นักลงทุน ตอนนี้ก็คือนิยม ทยอยขายนะครับ เห็นได้จาก ส่วนใหญ่เป็นสีแดงนะครับ ขายตัวแรก ดูดู top five ก็ราคาก็ไม่บวกไม่อะไรมากมายนะครับ แถมยังเป็นสีแดงสำหรับ DELTA นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ แล้วลงแรงด้วยนะครับ DELTA นะครับ ตัวแรกเรามาดู XPG นะครับสำหรับ Most Active Volume กันนะครับ XPG นะครับ วันนี้ก็เป็นตัวแรกที่มี Volume เข้ามา สิบอ่า หนึ่งร้อยสิบห้า สิบห้าจุดแปดสี่ M นะครับ M ก็คือ ศูนย์หก ตัวนะครับ มี value หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง M นะครับ ราคาของ XPG ตอนนี้เสมอตัวนะครับ แม้ว่ามี volume เข้ามาเยอะแยะนะครับ นักลงทุนให้ความสนใจนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก นะครับ ถ้าดู นิวทั่วไปก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปดู fundamental ของเขานะครับ สามเดือนที่ผ่านมายังคงบวกอยู่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไปต่อเนื่อง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าลงมาอยู่รุนแรงนะครับ หลังจากที่พุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรง โดยไม่มี พี อี ไม่มี yield ไม่มีการปันผล และก็ไม่มีกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ ถือว่า หนักหน่วงนะครับ คือราคามันลงมารุนแรงนะครับ ลองไปดูนะครับ จังหวะจะเป็นเหมือน SET หรือเปล่าสำหรับ XPG นะครับ การเคลื่อนที่ของมันก็เป็นเหมือน SET นะครับ ขาลงนะครับ ยังคงลงเหมือนเหมือน SET เลยนะครับ SET ก็ ดูเหมือนว่าจะลง แต่ว่าสิ่งที่ดูดีกว่า SET ก็คือ เอ ดี เอ็กซ์ ยังอยู่เหนือ ดี ไอ ลบ แล้วก็ ดี ไอ บวกนะครับ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ขนาดตัวนี้ เอ ดี เอ็กซ์ เป็นเป็นผลบูผลดีนะครับนี่ เอ ดี เอ็กซ์ เป็นผลดี ราคายังลงแรงขนาดนี้นะครับ แต่ตัวนี้มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับ จะดีดที่เส้นสองร้อยวันนะครับ ราคาจะดีดที่ราคา หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก นะครับ เขาจะดีดถ้าเขาลงมาชนเส้นสองร้อยวันนะครับ ดีดแล้วพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ดีกว่าเซตตรงที่มี เอ ดี เอ็กซ์ อยู่เหนือนะครับ เหนือ ดี ลบ เหนือ ดี บวกนะครับ ถ้ามี volume เข้ามาปุ๊บ ราคาก็จะดีดกลับพุ่งขึ้นไป เพราะว่าตัวเส้นสองร้อยวันจะเป็นเส้นอ่า resistance นะครับ คือมันจะทำงานโดยอัตโนมัติ ถ้าราคาลงมาชน แล้วมันจะเด้งกลับขึ้นไป มาในการเด้งกลับนี่มันจะมีอ่ามีแรงต้านทานเหนือกว่า มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันไม่เด้ง มันจะทะลุเส้นสองร้อยวันลงมานะครับ ราคาจะเป็นแบบนี้นะครับ คือมันโอกาสที่จะมันลงมานะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสที่เด้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั้นถ้านักลงทุนก็ลองเก็งกำไรดูนะครับ ถ้าเกิดมันเด้งนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี มันจะ ชี้กระดก กลับตัวขึ้นไปครับ อาร์ เอส ไอ ก็ sideway ด้านข้างถึงกระดับกระดกตัวขึ้นมานะครับ volume ก็จะเข้าทันทีครับ ส่วน เอ ดี เอ็กซ์ ก็ยังคง sideway อยู่ด้านข้าง sideway up ขึ้นไป นี่คือ หลักการแนวโน้มของ XPG นะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี วกกลับนะครับ ถึงจะราคาจะเด้งกลับขึ้นไป ท่านก็จะทำกำไรได้จากจุดนี้ เพราะนั้น ถ้า จะเก็งกำไรเราก็เข้าเก็งกำไรไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็รอมันเด้ง ถ้ามันไม่เด้ง ท่านก็ เสียค่าตงไปแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือลองพิจารณาดูนะครับ ถ้านักทุนลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้คือแนวโน้มของ XPG นะครับ ดูแนวโน้มสัปดาห์ รายเฟรมสัปดาห์ time frame สัปดาห์ก็ ยังถือว่า มันยังจะต้อง sideway ไปทางด้านข้าง เพื่อเปลี่ยนแนว แต่ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี แล้ว ดูจาก อาร์ เอส ไอ แล้ว ถือว่ายากนะครับ ยังคงไม่เปลี่ยนเนี่ยไม่ยังไม่เปลี่ยนเทรนนะครับ ก็ ทางที่ดีคือต้องจับตาดูอย่างเดียวนะครับ เทรน time frame day ก็ sideway up คือคือมัน sideway down มันกำลัง sideway up อยู่นะครับ มันยังคง ถือว่าเราลงทุนได้ แต่ว่า ในโอกาสอันใกล้นี้ มันอาจจะกลับทาง เพราะฉะนั้น XPG ก็ ให้ออกและจับตาดูอย่างเดียวสำหรับ XPG นะครับ มาดู DELTA นะครับตัวที่สองนะครับที่มี volume ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสองจุดสามเก้า เอ็ม นะครับ แต่ว่ามี value เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดสามสี่ เอ็ม นะครับถือว่ามากมายทะลุทะลวงทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เป็นตัวที่สามารถ ฉุดราคาของเซ็ตย่อตัวลงมานะครับ ลบห้านะครับวันนี้นะครับ จังหวะของ DELTA นะครับก็ดูเหมือนว่าร่วงแรงนะครับร่วงแรงก็เลย ฉุดกระชาก SET ลงมาแรงนะครับ fundamental ของ DELTA นะครับสามเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนก็ลบไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไปตั้ง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบเกือบเท่าตัวนะครับ พี อี เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดจุดสองสาม มี ยู อยู่ ศูนย์จุดสามแปด นะครับมี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดหกหก แล้วก็มีเคยมีการปันผลที่ สี่ บาท ไปดูจังหวะของเขานะครับ เขาร่วงลงแรงนะครับ ทะลุเส้นสองรายวันด้วยนะครับในการร่วงเนี่ย ถือว่าเปลี่ยนเทรนจากเทรนขาขึ้นให้เป็นเทรนขาลงนะครับ ทีนี้เขาจะค่อยๆเปลี่ยนเทรนนะครับถ้าเขายังคง sideway แบบนี้ไปอีกสองวันสามวันนะครับ ราคาก็ จะเปลี่ยนเทรนจาก ตอนนี้เป็น sideway up ให้เป็นเทรน sideway down ครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือว่า ท่านนักลงทุนที่สามารถออกทันท่านก็โชคดีไป นะครับเพราะอะไรครับ จังหวะของเขาเป็นการกำลังเลือกข้างนะครับเขากำลังบีบตัวเข้ามาการของ Bollinger Band นะครับ ปรากฏว่ากำลังเลือกข้างเสร็จแล้วอยู่ดีๆเขาเลือกข้างขาลงลงปุ๊ดลงมานะครับ หักลงมาอย่างรุนแรง จากราคาเก้าสิบกว่าบาทลงมาเหลือแปดสิบ แปดสิบสี่บาทนะครับ ถือว่าร่วงลงมาอย่างรุนแรงจากเก้าสิบห้าบาทเก้าสิบเจ็ดบาท ร่วงลงมาเหลือแปดสิบสี่บาทจุดห้าศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น ทางที่ดีต้องออกก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลง อาร์ เอส ไอ ชี้ลงที่ยี่สิบสอง วอลลุ่มส่วนใหญ่ มีการชะลอหรือมีการซื้อกันเยอะแยะเลยนะครับ เขาเหมือนกับเหมือนกับว่า ซื้อในขณะที่ทุกคนกลัวนะครับ ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ดูดีนะครับแต่ แต่ในการกลัวนี้ลงมาอย่างรุนแรงต้องไปดูเหตุผลแล้วไปหาเหตุผลให้ดูให้ดีว่า DELTA ทำไมถึงร่วงแรงแบบนี้นะครับ จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ต่ำกว่า ดี ไอ ลบนะครับ เพราะฉะนั้น จะดีดกลับขึ้นไปยากนะครับ มีแต่เขาจะลงต่อนะครับ เพราะนั้น เราต้องจับตาดูแล้ว ตัวนี้น่าสนใจที่ ถ้าเกิดช้อนซื้อเป็น วอลลุ่มช้อนซื้ออีกครั้งหนึ่งมันจะดีดกลับขึ้นไป แต่แต่ แต่ในการดีดลงการการเขาเรียก การอ่าล่วงลงมาแบบ แบบล่วงลงมาเป็นสีแดงเป็นแท่งเทียนใหญ่ แสดงว่ามันจะลงได้อีกนะครับ เราก็บอกว่า DELTA ยังคงจะลงได้ต่อและลงได้อีกนะครับ ท่านนักลงทุนกรุณาระมัดระวังให้ดีนะครับ ดู time frame week ก่อนนะครับว่าเขาลงไป มีโอกาสลงไปต่ำสุดทางด้านล่างที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าเขายังลงได้อีกนะครับลงมาที่สี่สิบกว่าบาทได้อีกนะครับ เห็นจังหวะของเขาใช่ไหมครับนี่ครับ เส้นสองรายวันอยู่ที่สี่สิบเจ็ด เขายังมีโอกาสจะลงมาต่ำได้อีก อาจจะลงมาที่ห้าสิบบาทหกสิบบาท แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ สำหรับ Time Frame Week ดูภาพใหญ่โดยรวมนะครับ มีโอกาสที่จะลงมาอีกนะครับ เพราะว่า เขาลงมาแบบ เปิดกระโดดเป็นสีแดงนะครับหมายว่าไม่ใช่เปิดกระโดดคือเปิดดิ่งเป็นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อดิ่งรุนแรง ถ้าเขาจะกลับไม่ได้นะครับเขาจะค่าเขาจะกลับไม่ได้เขาต้อง อ่ะเข้ามาปิด มาปิดจุดที่มันมันดิ่งตรงนี้นะครับ คือเขาต้องมี เข้ามาปิด ที่ที่เขาดิ่งนะครับคือตรงนี้ต้อง ต้องมีแท่งเทียน พุ่งขึ้นมาปิดตรงช่องนี้ อ่าเท่านั้นนะครับถึงจะบ่งบอกว่าราคากำลัง rebound กลับขึ้นไป ถึงจะยืนยันว่า อาจราคาจะกลับขึ้นไปตอนนี้ก็คือว่า ต้องโดดหนีก่อนนะครับ ต้องหนีให้ให้ทันนะครับ ราคาร่วงแบบนี้ต้องหนีให้ทันอันนี้คือ DELTA ถ้านักลงทุนที่ทางที่ดีก็คือ ขายออกนะครับ ขณะมันถ้าเกิด ขายขายได้สูงกว่าตรงนี้จะดี ก็อยู่ที่นักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ ต้องขายมากกว่าแปดสิบสี่บาทนะครับแปดสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ ต้องขายให้มากกว่า ถือว่าจะได้กำไรนะครับ สำหรับ DELTA นะครับ ก็ให้ข้อสังเกตแบบนี้นะครับเพราะว่า มันลงมาแรงนะครับ แล้วก็มาที่ตัวที่สามนะครับ BANPU นะครับวันนี้ก็เสมอตัวแต่ประเด็นก็คือว่า SET ย่อตัว BANPU ก็ไม่สามารถที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ดูดูภาพโดยรวมแล้วไปดู BANPU กันเลยนะครับไปดูภาพโดยรวมแล้วก็คือว่า เขาตอนแรกก็คือราคามันจะกำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ราคาต่างๆกำลังจะกลับตัวขึ้นมานะครับแต่ปรากฏว่า ราคา SET นั้น ย่อตัวนะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนว่าราคา BANPU ต้อง ชะลอตัวและ sideway ไปด้านข้างนะครับ มีตอนนี้เหมือนเหมือนกับกำลังบีบตัวแล้วก็กำลังจะตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นต่อไปนะครับแต่เผอิญว่า SET ติดสีแดงเพราะนั้นราคาก็กำลังเลือกข้าง น่าจะเป็นขาลงแล้วก็ sideway down ลงไป แต่ว่าตอนนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไปชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ sideway ไปด้านข้างโอกาสที่มันจะดื้อแพ่งหรือว่าสวนกระแสกับ SET ก็มีสูงนะครับ ดูจากจังหวะ เอ ดี เอ็กซ์ แล้วเป็นผลดีคือมี เอ ดี เอ็กซ์ อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อายุที่ สามสิบห้าจุดศูนย์สอง นะครับ ยืนยืนอยู่เหนือ ดี เอ ลบแล้วก็ยืนอยู่เหนือ ดี เอ บวกนะครับถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนักทุนต่างประเทศให้ความสนใจ แต่ว่านักทุนชาวไทย ขายถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่า ต้อง rebalance พอร์ตตัวเองคือต้องขาย BANPU ออกก่อนนะครับเพื่อรอรับแถวๆเขาจะย่อตัวลงมาที่ เจ็ดบาทนะครับเจ็ดบาทห้าสิบนะครับ ก็เป็นไปตามจังหวะ เพราะนั้น BANPU ก็ จะต้องย่อตัวตามจังหวะ SET ถ้า SET down ลงไป BANPU ก็ต้อง down ลงไปครับ แต่ แต่เราดูสัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี ให้ดีนะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ราคามันก็ sideway ไปด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไป ตอนนี้ ก็แค่รอให้ว่าเขาตัดสินใจยังไงนะครับ เราก็ดูจากจังหวะการ มันกำลังจะตัดสินใจนะครับเป็นสัญญาณ doji นะครับ กำลังตัดสินใจว่า จะสวนกระแส หรือจะ ตามกระแสของ SET นะครับเพราะนั้น ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่า มันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับ สำคัญคือ เอ็ม เอ ซี ดี ต้อง ต้องดู เอ็ม เอ ซี ดี ให้ดีนะครับว่า มันจะแข็งแกร่งชี้พุ่งขึ้นไป ด้วยหรือเปล่าหรือตามปกติหรือเปล่านะครับ ต้องอยู่ที่ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับท่านนักลงทุนครับการตัดสินใจหนนี้อยู่ที่ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ถัดมานะครับ ที เอ็ม บี ไอ TTB นะครับ TTB นะครับตอนนี้ก็แข็งแกร่งบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ มี volume นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าสี่ เอ็ม แล้วก็มี value หนึ่งร้อยสามสิบสอง เอ็ม นะครับ จังหวะก็พึ่งพาได้นะครับสลับตัว TTB นะครับ ไปดูกราฟของเขาเลยแล้วกันนะครับ จังหวะของ TTB ก็คือว่า ถ้าเป็นแนวโน้มเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปแล้วตอนนี้ก็กำลังเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ คือการบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band เนี่ย เขาบ่งบอกว่า ให้เลือกข้างแล้วมันก็ ยืนเป็นขาขึ้นนะครับยืนยันว่าจะเป็นขาขึ้นเห็นได้จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับ BANPU เมื่อสักครู่ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยืนยันว่า จะเป็นขาขึ้น นะครับมันก็ยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไป สวนกระแส SET นะครับ แล้วก็การยืนอยู่ การเรียงตัวของ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้ ดูเหมือนว่า ดี เอ ลบต่ำกว่าเพื่อนถูกต้องนะครับแล้วก็ มี ดี เอ บวกอยู่ตรง กลางแล้วก็มี D มี เอ ดี เอ็กซ์ อยู่ตรงเหนือ ดี เอ ลบนะครับ ก็แสดงว่าราคาก็จะ sideway ขึ้นไปแม้ว่า วันนี้มี volume เข้าเล็กน้อยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าสี่ million นะครับ ดูจากท่าทางแล้วมันก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับเพราะ เอ็ม เอ ซี ดี sideway ขึ้นไป เรายืนยัน ความเป็นไปได้โดย เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นตัวบ่งบอกของ ของการเคลื่อนตัวในหนนี้นะครับ อันนี้ก็คือ TTB นะครับยังคง จะต้องอดทน อดทนถือต่อไปนะครับสำหรับ TTB นะครับ ทำกำไรต่อไปนะครับ มีมาตัวนี้ตัวเดียวนะครับพุ่งทะลุบวกไป สิบ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับสำหรับ AWC นะครับ เป็นจังหวะ ที่ดูเหมือนว่า สวนกระแสนะครับ จังหวะนี้ราคาบวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่งหก อยู่ที่ สามจุดเก้าศูนย์ นะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ยี่สิบสี่ เท่า ยู ศูนย์จุดแปดหก คือมี U มี U น้อยนะครับ แล้วก็มี อี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ แล้วก็ ดี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์สาม ถ้าเรามองตัวนี้ก็คือว่าเขามี มีแนวโน้มมีการลงทุนใหญ่นะครับ มี Market Cap มี การสยายปีกนะครับ มี มีแนวโน้มที่จะใหญ่นะครับ แต่ว่า ในการเราดูจากการบริหารงานนะครับ มี ยิว ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีกำไรสุทธิต่อหุ้น มันไม่ได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นี่ ราคา สามบาทเก้าสิบ นี่มีแค่นี้มันไม่พอนะครับ แล้วก็มีการปันผลเพียง ศูนย์จุดศูนย์สาม ถือว่า ผู้บริหาร ดูเหมือนว่า พยายาม จะทำอะไรให้ใหญ่ๆโตๆแต่เครือข่ายของตัวเอง หรือว่า เขาเรียกอะไรนะครับ มี เขามี เขามีเขาเรียกอะไร มี value chain ไม่พอ เห็นได้จาก yield มีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ยังยังไม่เติบโตนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่าช่วงจังหวะเวลานี้เขา เขาฉวยโอกาสที่จะพุ่งกระโฉดขึ้นไปสวนกระแส SET นะครับ ต้องเข้าไปดูจังหวะของเขานะครับ อันนี้เรา เราพิจารณาจากหลักการและเหตุผลของเรานะครับ ตอนนี้ราคาเขาก็บอกว่าเขากำลัง turnaround นะครับ หมายว่าราคากำลังมีสัญญาณ rebound นะครับ สัญญาณ rebound เห็นได้จากอะไรครับ สัญญาณ rebound นะครับ เห็นได้จากสามแท่งเทียนนี้นะครับ สามแท่งเทียนตรงนี้นะครับ ราคาเลอบะกำลัง rebound นะครับ ถ้าถ้าปิดได้แบบแบบนี้นะครับ ราคาก็จะ sideway กลับขึ้นไป แล้วก็ sideway ด้านข้างไปอีกประมาณสัก สองสาม วันเพื่อเปลี่ยนเทรน นะครับ ก็ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนในไตรมาสที่สาม ผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ไตรมาสที่สาม ถ้าเกิด จากที่เขาไป จับมือหรือไปลงทุน คือเขา มีต้องมี value chain ไปลงทุนที่ ต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับ แล้วผลการดำเนินงานออกมา เป็นไตรมาสที่สามดูดี เพราะฉะนั้นราคาก็จะพุ่งกระฉูดขึ้นไป มันจะมีราคาพุ่งกระฉูดขึ้นไป แล้วก็ มันมีความแข็งแกร่งที่สามารถยืนหยัด เหนือราคาเซ็ต ทะลุหมายว่าเซ็ตตอนนี้ย่อไปลบไปห้าจุด แต่เขายังคง มีความแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นราคาก็ กำลังจะเลือกข้างนะครับ เขากำลังจะเลือกข้าง เลือกข้างเป็นเครื่องขาขึ้นนะครับ ถ้าประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่สามออกมา สวยงาม ก็จะทำกำไรให้กับท่านนักลงทุน เราก็ อาจต้องจับตาดูให้ดีนะครับ ว่าวันนี้เขาบวก ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ จังหวะ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับ แม้ว่าวันนี้วอลลุ่มไม่เข้าเยอะนะครับ อันนี้ หกสิบแปดจุดศูนย์สอง million นะครับ แต่แต่ตัวสำคัญคือตัวนี้นะครับ บ่งบอกว่า มันยังลูกผีลูกคน เพราะว่า เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ยังต่ำกว่า ต่ำกว่า ดี เอ ลบนะครับ ดี เอ ลบอยู่ที่ ยี่สิบแปด ก็ใกล้ใกล้ใกล้กัน แต่ว่า ประเด็นคือถ้ามันจะพุ่ง ตัว เอ ดี เอ็กซ์ จะต้อง ยืนอยู่เหนือเส้น เส้น ดี เอ ลบนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ว่าเราให้จับตาดูตัว A AWC นะครับ เพราะเขากำลังจะกลับฟื้นคืนขึ้นมา ถ้าผลการดำเนินงานไตรมาสที่สามออกมา เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ต้องมีผลการดำเนินงานที่ดีดูดีและกำไร ออกมาให้ได้นะครับ ราคาจะพุ่งกระฉูด แล้วก็เปลี่ยนเทรนนะครับ จาก sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไป เราก็ วิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้นะครับ ก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ ฝากกดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามกันไว้นะครับ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับ ท่านสมาชิกที่เห็นความสำคัญ ด้วยการกดสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ กดปุ่มสมัครเข้ามาบริจาคเข้ามาแล้วแต่ท่านจะมีจิตศรัทธานะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ แอดมินแล้วก็ทีมงานนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.